สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นี่เป็นโปสเตอร์อำลา ก่อนที่ Farm Design Thailand แบรนด์ขนมชีสเค้กชื่อดัง จะปิดกิจการที่ดำเนินมาถึง 14 ปี เนื่องจากขาดทุนสะสม 4 ปีติดต่อกัน รวมแล้วกว่า 110 ล้านบาท โดยที่มาของขนมชีสเค้กแบรนด์นี้ มาจากนายโยซูฮิโกะ คาอิโนะ ชาวเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ที่บุกเบิกฟาร์มรกร้างบนเกาะฮอกไกโด และคิดค้นขนมทานเล่น ก็ตัดสินใจเปิดร้านฟาร์มดีไซน์ เพื่อให้คนในท้องถิ่นสามารถมาดื่มนมสดคุณภาพดีได้ถึงที่ และยังเป็นที่มาของมาสคอตวัวนมที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่น ดูสดชื่นสนุกสนานตามรสชาติที่เสิร์ฟสำหรับฟาร์มดีไซน์สาขาสุดท้ายแฟชั่นไอซ์แลนด์จะเปิดให้บริการจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ก่อนจะปิดกิจการตามหลังสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวที่ปิดไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานอกจากความสำเร็จระดับ local ฟาร์มดีไซน์ยังสะท้อนความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างประเทศในลักษณะคู่ค้าทางธุรกิจกับบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ซึ่งเป็นที่มาของการเปิดร้านฟาร์มดีไซน์ที่ตั้งอยู่นอกประเทศญี่ปุ่นเป็นแห่งแรกที่ประเทศไทยจนปัจจุบันมีถึง 26 สาขา